อนนีนะ้เราได้พบกับนักท่องเที่ยวสาวสี่ส,สาวนะน่าคาดว่า,าออเขาพูดภาษาเกาหลีครับแน่นอนเขาเป็นคนเกาหลีหน้าตาหน้าหลังทั้งทั้งคนทั้งคนเลยขาวเหมือนกันด้วยโดนใจเลยมไมาชอบเกาหลีมานานยิ่งเห็นน้องอม,มิ้<า>งใจสั่นเลยนี่คนตัวเล็กนะ้อรอก็รอ ซุปเปอร์ไซม์มีมงกงเกียรติทรงฤทธิ์แ๊บบอมอยูมันเบ่งก้ามมเบ่งก้ามเลยตัวระอนอืมไม่อยากสู้เก๋หัวกล้ามไทยไอ้มาจับอนนะเวลามาไอ้มับดงเงเกยอันนี้เป็นสติกเกอร์นะเอาไปติดรถก็ได้นะโอเคเอามาส่งมา ถ้ารับไปเ่้โอ้โหถ้ารับไม่คุดเหนื่อยไม่ไหวโอเคหนึ่งสสมี่ห้ามีห้าเบอร์เอาอันนี้หเบอร์เออมาเลขเดียวแล้วเนี่ยมึงกุ้ล้ละลกำลังเลือกมึงมก้เอาแต่กล่องมันร้วแย่ไปแ่ไปแไป้ละมึงตลกมาฉีกกล่องตัวกูอีกตอนหน้ามึดแล้วเนี่ย สายใหญ่เลยเลาดานผนไอ้เียทำใหไม่ทักมันอียาวอ่ะอันน้นจบอ่ะันนั้นจบแปฟังเลยนัมเบอร์ทรีนัมเบอรีวันจูีคือตกล้องก็เมานะครับคนจัดตลากก็เมาอ้าวมีห้อันเรืยออะไรไอ้แน่นอนเยีะทวิตตี้ทวิตตีไอ้หมีหมี เจ๊ดด้วยแม่เต็มอย่าให้ตายสิ่งที่พยายามมานานนะสปอร์ตแอนด์สปาทารมมันแสดงผลแล้วนะวันนี้ทำมาเพื่อสปาเกเนี่ยเอาติ๊กเกอร์แตะรถไว้แล้ว กันวันที่สองของคลิปเกาะล้านแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่หาดตาแหวนครับข้างหลังผมเนี่ยครับตามเวนี่ายบากัที่คนก็คือพักเพียทีเดีวยวมีที่ผมลงเล่นน้ำไหมเนี่ยไม่เป็นไรอะผม,ไ,มได้อยู่แล้วขอแค่พื้นที่เล็กๆ นุ่ง3-4โมงยิ้าโมงเนี่ยกระดูกเยอะกอเนี่ยอหลงเอลดาทีบอมล